ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ภูเขาไฟ fuji จิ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 อยู่ไหน fuji อยู่ไหน
อยู่ไหน
fuji อยู่ไหนไม่รู้นะครับแต่ว่าตอนนี้นะหิมะตกเฉยหิมะตก
มันมีแต่เมฆอะ หิมะตก หนาว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยเรากำลังจะเดินทางไปยังโตเกียว
เย่เย่เย่
วันนี้เป็นทริปครั้งแรกในญี่ปุ่นของน้องฝนนะครับ
ใช่แล้วเหรอ
เมื่อคืนพวกเรานอนกันแบบดึกมากเพราะว่านอนไม่หลับนะ
แต่เราอ่ะไม่ได้ตื่นเต้นนะปั่นงานจนถึงตี 4ตอนเช้านอน4 ชั่วโมงแล้วก็ตื่นมามีความรู้สึกว่าแบบไม่พร้อมอย่างแรงมันเหนื่อย
ใช่ ใช่แล้ววันนี้ plan ก็คือแบบไปถึง4 ทุ่มอ่ะไปถึงก็เช็คอินเข้าโรงแรมนอนเลยวันพรุ่งนี้ถึงจะได้เที่ยวนะซึ่งเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ต้องไปดูนะตอนถึงที่ญี่ปุ่นเลยดีกว่า
การเดินทางในครั้งนี้นะครับเราไว้วางใจการบินไทยนะครับสะดวกสบายรวดเร็วที่สำคัญเนี่ยนั่งสบายเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
การเดินทางในครั้งนี้นะคะเรามอบความไว้วางใจให้กับกระเป๋าอันเก่าขนอุยใส่ได้ทุกอย่างเลยค่ะ เยี่ยมค่ะ
ไม่ใช่แค่ที่นั่งสบายอย่างเดียวนะครับของกินเนี่ยมาเพียบเลยทีเดียวมาการบินไทยเนี่ยคุ้มค่าอย่างแน่นอน
ตอนนี้เราถ่ายวิดีโอนี้ด้วยกล้อง A23 เราจะมาใช้วิธีการ
มันไม่ได้ยินหรอก
ไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ Japan แล้วนะจ๊ะ
หนาวมาก
โชคดีที่มีการเตรียมตัวมาอย่างดี
ๆใช่
หนาวแบบทนได้
เดี๋ยวเรากำลังจะไปแลกตั๋วรถไฟนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะไปเช็คอินโรงแรมก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่นี่ก็คือจะ5 ทุ่มแล้ว
ไปต่อกันไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เที่ยงคืนของที่นี่ เรากำลังจะไปที่พัก เรายังไม่ถึงที่พักเลยนะจ๊ะเรายังวุ่นวายแบกสมบัติ
เอาละสุด
สู้เขาไอ้หนู
ๆทีหนึ่ง
เที่ยงคืน15 นาที <laughs> เรากำลังนั่งงงอยู่ที่สถานีอะไรไม่รู้เรากำลังจะไปชินากาวะนะคะแต่ว่าตอนนี้มันดึกมากไม่มีรถเลย
มันเขียนทั้ง for Haneda แล้วก็ for
ฉันงง
ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ยืนรอแท็กซี่กันอยู่นะครับนี่ไม่ใช่ Grab ด้วยนะเป็นแอปชื่อ Didi ค่าใช้จ่ายไปประมาณ 13,000 เยนเอาไปคูณด้วย 0.25 ได้เงินก็ประมาณหลักหลายพันเลยทีเดียวนะครับเมื่อกี้เนี่ยเรามัวแต่รอกระเป๋าเนี่ยมันโหลดนานมากกว่าจะเอาออกมาทีนี้คือก็เลยกลายเป็นว่าสถานีรถไฟปิดหมดเลยเราทำอะไรไม่ได้แล้วก็ไม่มีหนทางเพราะว่าโรงแรมเราอยู่ที่ shinjuku นะครับเราจะต้องเดินทางไป ทีนี้ก็คือว่ามีแค่หนทางเดียวก็คือแท็กซี่นี้เท่านั้น
หรือไม่ก็ต้องรออีกทีตี
ใช่เพราะว่ามันจะกลับมาวิ่งอีกทีตี 5นะครับสำหรับรถไฟอันนี้ก็ถือว่า <sighs> พระเจ้าช่วยแย่มากๆเลยไม่เป็นไรนะอากาศก็คือหนาวแบบหนาวจะเดินทางไกลก็ไม่ได้ <laughs> ต้องขึ้นรถอย่างเดียวตอนนี้แม่งไม่ไหวจริงๆสู้หน่อยนะครับน้องขน
เราขึ้นแท็กซี่มาใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงเลยนะครับ กว่าจะไปถึงที่พักเนี่ยตีหนึ่งเลยนะ
ตอนนี้นะครับเรามาถึงโรงแรมแล้วนะคะ Next Station หาข้าวกินตอนนี้ประมาณ 1:45 ตอนนี้เราเจอร้านข้าวแกงกะหรี่ไปเถอะไปเอาเลยหนักๆตอนนี้ก็หิวมาก
ได้เดี๋ยวถ่ายเก็บไว้ คิวด้งนะ
อันมันคืออะไรอ่ะ
ข้าวหน้าเนื้อ
เขาเอา number one ดี580ขาย
อันนี้ใส่ชีสด้วยอันนี้ไม่มีชีสอันนี้มีชีส
เอามีชีสขอจุกๆเลยมื้อแรก
นี่นะครับก็คือเมนูการสั่งครับทุกคน นี่จะเป็นเมนูแบบเซต Demon Slayer จะเป็นแบบสำหรับชุดเด็กๆเห็นไหมจะเป็นจัดเซตให้อย่างนี้นะแล้วถ้ากลับไปนี่จะให้เลือกข้าวหน้าเนื้อข้าวหน้าอะไรต่างๆนะเราสั่งอันนี้ไปข้าวหน้าเนื้อชีสมันเป็น number one เราก็เลยสั่งเยอะแยะมากมายราคาก็ไม่แพงอะไรมากเนี่ยเมนูประมาณนี้มีข้าวแกงกะหรี่ด้วยเสียงเริ่มแหบแล้ว <coughs> แต่นี่เราสั่งแบบไอเมนูข้าวหน้าเนื้อนะเพราะว่าอยากสั่งให้มันง่ายๆพอเนาะรอกินดีกว่า
นี่ก็คือข้าวมื้อแรกที่นี่
จะตี 2เลย วันนี้เสียงอาจจะแบบไม่ค่อยดีเนาะเพราะว่าพวกเราไม่ได้ใช้ไมค์ด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยใช้ไมค์
และตอนนี้เรามาซื้ออาหารเช้าสำหรับพรุ่งนี้กันนะเพราะเราคิดว่าน่าจะตื่นสายก็เลยเตรียมสต็อกไว้ที่Lawson แล้วเราก็ได้อันนี้ด้วยไปญี่ปุ่น
จะมากินกล้วยกัน
เริ่มต้นเที่ยววันแรกนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปยัง Kawaguchiko จะเป็นยังไงไปรอดูกันได้เลยครับ
และตอนนี้นะคะก็จะเป็นเวลาตอนเช้าพอดีทุกคนก็จะรีบไปทำงาน รอไดมอนด์นะจ๊ะที่สตาร์บัคนะคะสถานีรถไฟ shinjuku เนาะเพราะว่าซื้อโตเกียวไวพาสไว้แล้วเราอ่ะตั้งใจว่าจะมาแลกที่นี่ ถ้ามันเกิดแลกไม่ได้จะต้องกลับไปแลกที่สถานีอุเอโนะแล้วก็ของเราเยอะมากมันก็เลยกลายเป็นว่าจะต้องมีคนหนึ่งเฝ้าของอยู่ที่นี่นะทุกคนตอนนี้ก็รอเขากลับมานะคะ ในที่สุดเราก็มีคนวิ่งมาหาแล้วนะจ๊ะ ของคนทำแผนที่ ตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับมันเป็นโตเกียวไวพาสตรงด้านดนเอาพาสปอร์ตมารูดที่ตู้นี้นะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องเดินทางกลับไปที่ shinjuku ต่อ
เราต้องจอง
ใช่ไหมคะ
ใช่
หลังจากได้ตั๋วขึ้นรถไฟมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปยัง Kawaguchiko กัน แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะไปแวะเที่ยวกันที่ชิโมโยชิดะก่อนนะครับ ที่เที่ยวที่ขึ้นชื่อก็คือเจดีย์แดงนั่นเอง
ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดเจดีย์แดงนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาฝากกระเป๋าก่อนนะจ๊ะ ตู้ละ700 เยน
ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงที่สถานีที่เรียกว่าชิโมโยชิดะนั่นก็คือสถานีที่เราจะไปดูแบบเจดีย์แดงแล้วก็มีวิวเป็นภูเขาไฟ fuji นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตั้งแต่ที่มาถึงเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นเลยนะว่าภูเขาไฟ fuji เป็นยังไงบ้างแล้วมีเมฆไหมจะได้เห็นหรือเปล่านี่กำลังเดินตามคุณนายนำทาง
เราจะพาไปด้วยเส้นทางเดินถูกไหม
เขาบอกว่าเดินไปประมาณ 20 นาทีนี่ทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้มันเหมือนกับว่ามีหิมะตกมาก่อนตอนช่วงเช้านู่นไกลๆนู่นน่ะมีอะไรแดงๆเหมือนเสา
คิดว่าใช่ นู่นไง
จากสถานีนะครับเราจะต้องใช้เวลาในการเดินเนี่ยประมาณ 20-30 นาทีเลยนะกว่าจะไปถึง เมื่อไปถึงเนี่ยจะเจอเสาแดงใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วจะต้องเจอกับโจทย์ที่ยากที่สุดนั่นก็คือบันไดนั่นเอง บันไดที่นี่เนี่ยมีนับร้อยนับพันขั้นเลยทีเดียวนะเรียกได้ว่าเดินแล้วเหนื่อยมากเลยทีเดียวดูหน้าสิเหนื่อยสุดๆ
เหนื่อยยังครับ
ไม่เหนื่อย
แล้วทำไมจมูกแดง
หนาว
<laughs>
มีความรู้สึกว่าแบบมันสดชื่นมันชุ่มจนแบบปากแข็ง
เมื่อไหร่ถึงยอดวะเนี่ยเหนื่อยแล้วนะ
กลิ้งไปได้ปะ
<laughs> เขาน่าจะมีพรแบบเดินขึ้นบันไดถึงชั้นบนแล้วขอพรได้หนึ่งอย่างเนาะ <laughs> ใช่ไหมให้รู้สึกว่าเราทำอะไรอ่ะแล้วมัน <laughs> ไม่ทันแล้วมันประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งที่ยังจะตายอยู่แล้วโอ้ my god หายใจมีควัน
ไม่เห็น เหมือนจะเห็นแต่ไม่เห็น เขาอายแต่กำลังใกล้จะออกมาแล้วจ้า ตรงนั้น
โชคดีนะโทรศัพท์มันซูมได้ไกลอ่ะ
ซูม200เท่าไปเลยค่ะซูม100เท่าไปเลยนะคะต้องขอบคุณซัมซุงที่แบบว่าเอากล้องมาให้เราทันที่เราจะมาที่นี่พอดี
เขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์แล้วนะเราต้องซื้อเอง
ถูก อุ้ยแต่นี่เขาไปถอยมาวันแรกเลยทันพอดี
นี่
วิวนี้นะคะ
มันก็คือวิวของนี้เนาะ
สวย
นี่เราได้นกฟรีมานะครับ
ใช่นะคะ
เมื่อกี้เนี่ยที่เราได้นกอันนี้มาเนาะคือมีพี่คนญี่ปุ่นเมื่อกี้เนาะเขาถ่ายรูปคู่ให้เราเสร็จแล้วเขาก็เลยมาชวนไปเข้าโบสถ์หรืออะไรสักอย่าง
แบบเผยแผ่ศาสนาอะไรประมาณเนี้ย
แล้วก็เขาก็เลยเหมือนชวนเราไปเข้าโบสถ์ด้วย
<laughs> ซึ่ง
<laughs> ดูหน้าผมด้วยครับพี่
เราเป็น Buddhist Buddha หรือ Buddhist นะ Buddha พระพุทธเจ้า
<laughs> ขึ้นมาทำสำเร็จแล้วนะครับนี่
ทันบ่าย 2:45 ใช่ไหม
จะรีบกลับไปขึ้นรถเพื่อที่จะไปเที่ยวที่อื่นต่อนะอย่าไปดูต่อเลยดีกว่า
อะไรนะ
เฮ้ยดูตรงนี้สิเขามีร้านอยู่ข้างล่างนะก่อนจะขึ้นไปข้างบน
ไดฟุกุอันนี้ไม่มีไดฟุกุ
ของกินเพียบเลยเป็นไงไม่สนใจอ่ะดูสิ
กินลูกนึงก่อนละกัน
เฮ้ยทำไมใหญ่จังวะ
เอาไหม
เอาลูกเดียวพอ
สองลูกไหมซื้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองชิมก่อนเผื่อไม่อร่อย
ได้
สรุปลูกนี้ลูกละ100ดีแล้วไม่ซื้อ2ลูกกินลูกเดียวพอเพราะว่า
เอาสตรอเบอรี่ออกก่อน
ดูท่าทางน่าจะแบบหวานมะ
อร่อยลองเลย
ก็คงอร่อยจริงอะ <laughs> ดูปาก มันมีกลิ่นถั่วแดงด้วย อ๋อ อร่อยนะ
เลย
แล้วแป้งมันนุ่มๆหนึบๆอ่ะมันเป็นแป้งข้าวใช่ป่ะ ใครมาลองมาแวะซื้อไดฟุกุได้นะทุกคนที่เจดีย์แดงชั้นล่างนี่เรากว่าเราจะเดินลงมาข้างล่างเหนื่อยมากเหนื่อยสุดๆไปเลย
เสร็จจากที่เจดีย์แดงนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปยังสถานีรถไฟ Kawaguchiko ปลายทางของเรากัน แต่ดูนี่สิรถไฟของพวกเรานะครับลายน่ารักมากเลยที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีรถไฟลายแปลกๆเต็มไปหมดเลยนะ เราได้นั่งรถไฟลายโทมัสนะครับเราก็มาถึงที่ Kawaguchiko แล้วเรียบร้อยนะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถไปกันต่อนะครับเราจะไปกันที่กระเช้าคาชิคาชินะผ่านวิวทะเลสาบที่สวยงามมากๆเลยของที่นี่ เมื่อมาถึงยังกระเช้าคาชิคาชินะครับเราจะต้องขึ้นกระเช้าแห่งนี้นี่แหละ เพื่อที่จะขึ้นไปบนยอดนะครับไปดูวิวภูเขาไฟ fuji ที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมาแวะเยี่ยมชมที่นี่กันรับรองว่าสวยอย่างแน่นอน
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ภูเขาไฟ fuji จิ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 อยู่ไหน fuji อยู่ไหน
อยู่ไหน
fuji อยู่ไหนไม่รู้นะครับ
มันมีแต่เมฆอะ
แต่ว่าตอนนี้นะเราอยู่บนภูเขาเมาท์เทนโจแล้วเรียบร้อยนะครับบนนี้เขาเรียกว่ากระเช้าคาจิคาชิหิมะตกเฉยห
เฮ้ย หิมะตกิ
มะตก
หนาว
เห็นไหมเห็นหิมะป่ะ มันฟรุบฟรุบอะเนี่ยมันฟรุบฟรุบหิมะตกแบบโปรยๆนะครับทุกคนโอ้ยโชคดีมากเกิดมาในชีวิตไม่เคยโดนหิมะตกใส่หัว
เฮ้ย โชคดี นี่คือครั้งแรก
แต่นี่ขึ้นมาแบบรอบรถจะหมดอยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวเดินไปดูพวกของกินดีกว่าไปไหม
<laughs>
นี่ในนี้นะครับร้านของฝากเอ้ยร้านนี้น่ารักอะเมื่อกี้ก็เห็น fuji ไอกระเป๋าอะน่ารัก
ไหน
เนี่ยสีฟ้า
เอาไหม
เนี่ยอันนี้ห้อยกระเป๋าเห็นปะทำไมอันนี้น่ารักจัง
เอาสี
550 เยน
เอามาอันนึงได้ไหม
นี่ <laughs> อันนี้สีนี้น่ารักว่ะไม่ทันไรเสียตังค์แล้ว
เอาซื้อให้แก้มอันหนึ่ง
ทำไมใจดีจังอะนี่รักเพื่อนกว่ารักผมอีกปะเนี่ยของมูเอาไปมูอะไร
เพราะว่าซื้อนี้ให้แก้มดีกว่า แล้วอันนี้ไม่ซื้อ
ที่ให้อันเนี้ยเพราะว่าขี้งกหรือเปล่าหรืออะไรเนี่ยอันนี้มันเป็นเครื่องรางเหรอหรืออะไรอ๋อวันเกิด เนี่ยเป็นแบบวันเกิด นี่นะครับทุกคนมันมีคนมาเสร็จต่างหูรูปภูเขาไฟ fuji
<laughs> อันนี้กับอันนี้อันไหนน่ารักกว่า
นี่ อันไหน
อันนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่เออเขามีขายยันต่างหูเลยว่ะแต่จริงๆชอบไหมนี่นะก็ดูน่ารักดี เป็นเหมือนเครื่องรางอีกแล้วเหรอเดี๋ยวก็โชคดีหรอกซื้อเยอะเกินเดี๋ยวโชคดีเกินไปนะเว้ยอันนี้อะไรอะยางลบ
เฮ้ยเธอ
รูปภูเขาไฟ fuji
ก่อนที่เราจะไปนะคะ เราจะให้คุณพัชระไปสั่นกระดิ่งแห่งความรักก่อน สมหวังแล้วไม่ใช่เหรอ มั่งเอามั่งเดี๋ยวจะไม่สมหวัง
อย่างนี้เรียกไม่สมหวังอีกเหรอสั่นเร็ว โยกไปข้างๆโยกไปข้างๆ
ตอนนี้
<laughs> โยกไปข้างๆให้สั่นกระดิ่งไม่ใช่ตัวเองสั่น
พอแล้ว
fuji ออกมาแล้ว fuji ออกมาแล้วก่อนจะกลับบ้านได้เห็นพอดีนั่นไงเห็นไหมเห็นโค้งๆไหมนี่คือเราตลอดทั้งทางนะที่มาถึงที่นี่เราไม่ได้เห็นภูเขาไฟ fuji เลยนี่เราได้เห็นแล้วนะครับ โอ้นี่อ่ะไป แค่นี้พอแล้วพอใจแล้วพอใจแล้วไปกลับไปนอนนะ <laughs> มันต้องหยอดเหรียญก่อนเฮ้ยอย่ามาทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้ <laughs> ไปได้เวลากลับแล้วนะครับสำหรับวันนี้ดูซิว่าจะมีอะไรอีกไหม
ได้เวลาลงมาข้างล่างแล้วนะครับ เราก็เลยจะไปร้านข้างล่างกันต่อนะ ก็คือฟูจิยามะคุกกี้นั่นเอง ร้านขายของฝากที่เรียกได้ว่าดังมากๆแห่งหนึ่งของที่นี่
นี่ตอนนี้เราอยู่ในฟูจิยามะคุกกี้นะครับเป็นร้านขายของฝากแบบคุกกี้มีคุกกี้ที่เป็นรูปแบบฟูจิเนี่ยเต็มไปหมดเลยชิ้นละ500 เยนเหรอมันคืออะไร signature เขารู้สึกจะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับทุกคนเราเปลี่ยนแผนนะหลังจากเสร็จที่ ropeway เมื่อกี้ใช่ไหมขึ้นไปข้างบนแล้วเรารู้สึกว่าที่เที่ยวอ่ะมันเริ่มปิดกันหมดแล้วเพราะว่าวันนี้เรามาช้านะเราก็เลยตัดสินใจที่จะมานี่นะครับ Lake Kawaguchi ก็คือที่ทะเลสาบที่เป็นจุดเด่นของเมืองนี้นั่นเองเป็นไง วิว สวยนอ นอหมวยนอ
ได้อยู่
ได้อยู่แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดสินใจที่จะเดินกลับนะครับทุกคนเพราะว่าสถานีเนี่ยมันอยู่ประมาณไม่เกิน1 กิโลเดินยังพอไหว
ใช่ ในฐานะที่เราเคยลงวิ่ง 10-20 กิโลแค่1 กิโล very easy
เอ้ยมันมีเป็ดอะมันมีเป็ดอยู่ในน้ำ
ไหน
เป็ดเห็นไหมลอยๆเนี่ยจุ๊กจุ๊กจุ๊ก
ว่า fuji เราไม่เห็นเราก็เอา fuji รูปไปก่อนนะ
นี่
นี่เดี๋ยวให้ดูถนนที่เราเดินอยู่ตอนนี้นะคะหนาวมากเลยค่ะปกติอยู่กรุงเทพเปิดแอร์24กูว่าหนาวแล้วมาเจอที่นี่ตอนนี้2 องศา
ไม่ก็จริงๆก็ไม่ได้หนาวเท่าไหร่นะเฉย
ก็ไม่หนาวเท่าไหร่พระอาทิตย์ตกนะคะ
ๆนี่คือเรือไอ้นี่ป่ะเรือชมวิวมันเหมือนเป็นเรือสำหรับล่องในเนี้ยในทะเลสาบ
เราว่าเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนทรงผมเป็นทรง fuji ไหมอ่ะเธอถือ
ทำยังไงวะทรง fuji อ่ะ
ทรงนางโง่ไง
แล้วเมื่อกี้เรียกทรง fuji ก็เลยอยากเห็น
เดี๋ยวให้ดูว่าทำยังไง <laughs> อย่างนี้
How to ผมดังโงะ
จริงๆอ่ะเธอรู้ป่าวว่าขึ้นไปเที่ยว fuji ชั้น5ใช่ไหม
มันทำไม
มันจะมีพนักงานอ่ะที่แบบว่าเขาจะคอยแต่งตัวให้เราอ่ะเขาสามารถทำดังโงะแท้ๆต้นฉบับสาวญี่ปุ่นให้ได้ด้วยนะ
ทำผมอะนะ
ใช่นี่แบบม้วนเป็นก้อนกลมเป็นดังอะ ได้ไหมขอดูไกลๆหน่อยหย่อยมากเลยอ่ะอายคนช่างมันเถอะช่างมันช่างมันเสร็จแล้ว
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่หน้า Lawson มุมมหาชนแล้วทุกคนเห็น Lawson ไหมพร้อมจะเห็นภูเขาไฟ fuji ยังจะเห็นยังจะเห็นยังจะเห็นยังเห็นยัง
<laughs> ไหนวะ
เห็นยังภูเขาไฟ fuji
จริงๆมันคือตรงนั้น
ไหน fuji
ไม่เห็น
ไหน fuji
คือตาเรา
กูเห็นแต่ Lawson
<laughs> เราเห็นแค่ฐานนะ
ไม่เป็นไรวันนี้ก็คือได้เห็น fuji ไปแล้วรอบนึงพอแล้วเห็นแบบหัวเปิดไปปลายอดเลยอ่ะไปหาข้าวกินดีกว่าหิวมาก
เดี๋ยวเราจะไปร้านเนื้อย่างถ้ามันจะเปิดนะ
ใช่ตอนนี้เราจะไปหาเนื้อย่างกินดูดิหน้าแบบเหี่ยวแห้งหน้าแก่มากตั้งแต่มาญี่ปุ่น <laughs> สภาพ
โคบเป็นคุณลุงไง
นี่คือเป็นลุงญี่ปุ่นอยู่ที่นี่ได้เลยเนี่ย
นี่นะคะ
น้ำลายเกือบไหล
เนื้อร้อนๆกับเบียร์ ยังไม่หมดนะจ๊ะเรายังมีข้าวสวย ซุป อ๋อ thank you อ่าฮะ
อุ้ยทำไมมันเยอะ
นี่คือของชอบของฉัน
ร้านนี้นะครับเราก็แนะนำใน Trip Advisor นะได้คะแนนแบบเกือบ5ดาวอ่ะเป็นร้านเล็กๆเพราะที่เนี่ยมีแค่3โต๊ะนะครับทุกคน
โชคดีเราได้เป็นโต๊ะที่2นะทุกคนไม่งั้นก็ไม่ได้กินนะมาช้ากว่านี้ก็คืออดแล้วนะจ๊ะ
ใช่
เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศภายในร้าน 1 2 3โอ้มีโต๊ะเสริมกินก่อนแล้วก็
หิว
เมนูจานเด็ดของที่นี่นะครับก็คือโอโคโนมิยากิ ยากิโซบะ และเนื้อย่างนะครับ ต้องบอกเลยว่าอร่อยที่สำคัญเนี่ยราคาถูกอีกด้วยนะครับ และวันนี้เนี่ยเราก็จบทริปการเดินทางด้วยการกลับมาที่โรงแรมแบบเหนื่อยมากๆเหนื่อยสุดๆเลยนะครับสำหรับทริปในวันนี้เนี่ยซึ่งในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อไปก็ฝากให้เพื่อนๆมาช่วยกันติดตามดูนะครับใครที่ชอบดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญเนี่ยกดปุ่มติดตามช่องของพวกเราไว้กันด้วยไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ